บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ผ่าน 4 ข้อนี้ได้เงินเพิ่ม 600 บาท ดูเลยคุณผ่านไหม ล่าสุดครับหลายๆคนก็สงสัยกันเยอะครับว่าวันที่ 6 พฤศจิกายนเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับผ่านอะไรบ้างจะได้เงิน 600 บาทแบบแน่ๆชัวร์ๆมาดูกันในคลิปนี้คุณเช็คไปพร้อมผมผ่าน 4 ข้อนี้เมื่อไหร่คุณรับเงินไปเลย 6 พฤศจิกายนนี้นะครับมาเริ่มกันในข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 ก็คือ 6 พฤศจิกาได้ 600 นะครับ ข้อที่ 1 คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่อธิบายง่ายๆคือใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ ซึ่งทุกๆคนที่จะต้องได้ตรงนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ คุณต้องมีบัตรสวัสดิการ ถ้าคุณไม่มีบัตรสวัสดิการมันก็ไม่ได้ อันนี้มันเข้าใจกันง่ายๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆคนเกิดความสับสนและเข้าใจผิดว่าบัตรสวัสดิการที่ได้เป็นบัตรใหม่บัตรเก่าได้หมดนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจกันให้ชัดเจนครับว่าได้เฉพาะบัตรใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ที่เพิ่งผ่านการลงทะเบียนไปนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งณปัจจุบันตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า มีคนผ่านเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่อยู่ ตรงนี้คุณก็แสดงว่าผ่านข้อที่1ครับได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ดูง่ายๆครับคุณเนี่ยลงทะเบียนผ่านตรวจสอบคุณสมบัติก็ผ่านยืนยันตัวตนก็ผ่านแล้วเป็นข้อสังเกตง่ายๆอีกคุณอาจจะเคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นตัวสังเกตได้ดีนะครับนี่คืออันที่1นะครับ ข้อที่2คือเป็นผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมาก เป็นอันดับที่2เลยนะครับเพราะว่าถ้ามีบัตรสวัสดิการก็จะต้องเป็นผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยมันเป็นเงินโครงการที่จ่ายเพิ่มให้สำหรับผู้สูงอายุ เป็นเงินที่ปกติแล้วเนี่ยจากเดิมเนี่ยผู้สูงอายุจะได้นะครับในบัตรใบเก่าจะได้50-100 บาทเป็นเงินที่เข้าในบัตรสวัสดิการใช่ไหมครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้จะเป็นรูปแบบใหม่คือรวบรวมยอดหลายๆเดือนทีเดียวนะครับและโอนให้กับคุณซึ่งสูงสุดก็คือ600โดยตรงนี้เนี่ยเป็นเงินให้ผู้สูงอายุ60 ปี 60 ปีขึ้นไปนี่ดูยังไงก็คือ60คำว่า60 ปีขึ้นไปคือ60 61 62เนี่ยไล่ไปเรื่อยเลยครับ ไล่ไปเรื่อย ไล่ไปจนถึง6ถึง70นะครับไล่ไปเป็น80 90นะครับไป90ไป100นะครับไล่ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยๆเลย คือ60 61 62ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ จน ก็คือทุกคนที่60ขึ้นได้หมด อันนี้เคลียร์ให้เข้าใจแบบนี้นะครับนี่ข้อที่2ข้อที่3คือการผูกพร้อมเพย์ข้อนี้สำคัญเป็นอันดับที่3นะครับสำคัญมากเลยนะครับ คือการผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนนะครับหลายๆคนเงินเนี่ยพอถึงวันแล้วไม่ได้พอถึง วันที่ต้องได้เงิน6พฤศจิกายนนะครับสมมุติว่าคุณดูคลิปนี้ไปแล้วแล้วพอถึงวันเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากข้อนี้ข้อเดียวเลยนะครับก็คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหลายๆท่านลืมการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับว่าไม่ได้ผูกให้เรียบร้อยไม่ได้ผูกให้เสร็จสิ้นนะ คือพอไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ ในวันที่1เนี่ยพฤศจิกายนนะครับคือภายในวันที่1นะ คือผูกพร้อมเพย์เนี่ย มันจะต้องภายในวันที่1ในที่นี้คือ วันที่1พฤศจิกาเนี่ยถือว่าทันนะครับ31ตุลาทันนะ30ตุลาหรือก่อนหน้านี้ทันหมดนะครับภายในคือก่อนหน้า ภายในหรือผมใช้คำว่าก่อนหน้าก็ได้ ก่อนหน้านะครับหรือภายใน ก่อนหน้าได้หมด เอาเป็นว่าถ้าคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ก่อนวันที่1พฤศจิกาเนี่ย หรือเลยวันที่1พฤศจิกาไปแล้วนะครับก็ถือว่าต้องรอรอบต่อไปละนะครับซึ่งมันยังมีโอนอยู่รอบต่อไปแต่ก็อย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้ด่วนด้วยนะครับ ซึ่งพอคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ จะได้รับเงินแน่นอนนะครับในวันที่6พฤศจิกายนนี้ โอเคนี่ข้อที่3ข้อที่4ที่คุณต้องผ่านสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณเคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้600มาก่อนเนี่ย คุณถือว่าไม่ได้นะคุณจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้เงิน600มาก่อนซึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการจ่าย600เนี่ยจ่าย เป็นครั้งเดียวนะครับเป็นโครงการที่จ่ายเป็นให้สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่เคยได้600มาก่อน ในที่นี้เนี่ยมีหลายวันนะครับที่เขาจ่ายมาแล้วเช่น วันที่12 กันยาเนี่ยก็จ่าย600ไปแล้ว13 กันยา600 14 กันยาก็เคยจ่าย600มาแล้วนะครับคุณไม่เคยได้เงิน600ในวันที่13 12 13 14มาก่อนเลยนะรวมถึง ในรอบก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้เงิน600ในวันที่6ตุลานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยได้600ในวันที่ผมได้บอก4วันนี้เลยนะ ไม่ได้เงิน600ในวันที่12กันยาไม่ได้เงิน600ในวันที่13กันยาไม่ได้เงิน600ในวันที่14กันยาและไม่ได้เงิน600ในวันที่ 6 ตุลานะครับ ก็ จะถือว่าผ่านนะครับข้อนี้ ถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณอาจจะเคยได้วันที่ 12 กันยา 13 กันยา หรือ 14 กันยา หรือ 6 ตุลา สักวันหนึ่งคุณเคยได้ 600 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณก็จะไม่ได้นะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่โอนเป็นเงินสดด้วยนะครับ โอนเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เช่นคุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้ธนาคารกรุงไทย เงินก็จะเข้าสู่บัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนในธนาคารกรุงไทยอันนั้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยได้เงิน 600 มาก่อน คุณก็จะได้ ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ เพียงคุณต้องผ่าน 4 ข้อนี้ให้ครบนะครับ ต้องผ่านทุกข้อด้วย เพราะว่า สำคัญทุกข้อ เพราะมีหาข้อใดข้อหนึ่งที่คุณไม่ผ่าน คุณก็จะไม่ได้ อันนี้เคลียร์กันชัดๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมทบทวนให้คุณเข้าใจกันง่ายๆอีกครั้งนะครับ เอาแบบไวๆ จะได้เข้าใจกันอย่างแจ่มแจ้งนะครับ อันนี้เนี่ยอธิบายกันอย่างชัดเจนเลย 6 พฤศจิกายนนะผ่าน 4 ข้อนี้ครบนะครับ ได้เงินเพิ่ม 600 บาท ข้อที่1นะฮะ ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อที่2 เป็นผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ข้อที่ 3 ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเนี่ยภายใน 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ ต้องภายในหรือว่าก่อนเวลาก็ได้ แล้วก็ 4 ไม่เคยได้เงิน 600 เข้ามาก่อนเลย คือเงินที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไม่เคยได้เข้ามาก่อน 600 นะครับ แล้วสำหรับคนที่ได้ตรงนี้นะครับ 600 ผมก็ยินดีด้วยนะครับ เงินจะโอนให้กับคุณในวันที่ 6 พฤศจิกายน 66 นะครับ ต้องบอกเลยสำหรับคนที่ได้เงินตรงนี้เนี่ย คุณ จัดอยู่ว่าเป็นมีโอกาสที่จะเป็นกลุ่มที่ได้เงินสูงสุดนะครับ ถึง 4,000 กว่านะครับ มันมีกลุ่มหนึ่งที่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ 4,000 กว่าเลย คุณอยากจะไปดูรายละเอียดตรงนั้นแล้วเช็คแล้ว ใช้เงินตรงนั้นให้หมดเนี่ย จะทำยังไงนะครับ ผมมีทำคลิปอธิบายไว้อยู่ว่าตลอดเดือนพฤศจิกามีกลุ่มนี้ ต้องผ่านอะไรบ้างถึงจะได้เงิน 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลหนึ่งให้รวมถึง กลุ่มนี้เนี่ยบัตรสวัสดิการกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยหลายๆท่านนะครับที่ไม่ทราบเรื่องว่าคุณอาจจะมีเงินเหลืออยู่ในบัตรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมอยากจะฝากทุกท่านให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งก็คือ จะต้องมีอะไรบ้างถึงจะได้เงินที่อยู่ในบัตรเก่า แล้วบางคนมีหลายพันบาทเลยนะครับ ตรงนี้ฝากกับทุกท่านเอาไว้ด้วย หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้หมดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ